สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับ ทางช่องนะครับปานฝันแฟมิลี่เนาะนะครับ อันนี้นะครับ รู้นะครับ ว่าจะแอบถ่าย <laughs> อะ <coughs> ฮะ อืมอืม อืมอืมไหมอืมอืมไหม อืมอืม อืมอืมแล้วอืมอืม อืมอืมแล้วอืมอืม อืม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  ขายเต็มบ่ ไม่นอนบ่นี่จะขายเต็มก่อน ฮะ อืม ดูดู ดู อืมอืม มามามา อืมอืม ปานขวัญเอ้ย ปานขวัญเอ้ยปานขวัญ ปานขวัญคนสวย ปานขวัญเอ้ยปานขวัญ ดูนะครับลองดูนะครับว่า น้องนะครับจะนอน แบบนี้ไหมนะครับ แบบที่น้องกำลังจะนอนอยู่นะครับ เพราะว่ายังไม่พ่อควานนะครับ ยังไม่เคยเจอนะครับตอนกลางวันนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ พ่อควานนะครับได้เห็นนะครับ <laughs> น้องปันฝันนะครับ กับแม่หญิงของเรานะครับ ผมที่ อยู่นะครับ อายุมานะครับ2 เดือนกว่านะครับ ตอนกลางวันนะครับ ก็ไม่เห็นมานอนแบบนี้นะครับ เพราะว่านะครับทุกที่นะครับก็จะนอนอยู่กับพ่อควานนะครับ ก็จะนอนที่ของเขาเองเลยนะครับ เนี่ย <laughs> วันนี้นะครับอ้อนนะ อ้อนนะครับนี่ ตอนเช้าดีดนะครับ <laughs> นี่อ้อนแม่นะครับนี่ โอ้หลับเลยนะครับนี่ ไม่รู้จะจริงหรือเปล่านะครับ โอ้โห กว่าจะหาเจอนะครับแบบนี้นะครับเพิ่งเห็นนะครับพ่อควานเพิ่งเห็นนะครับ 2 เดือนกว่านะครับ2 เดือนกว่า <laughs> โอ้โห อีหยา นะครับจะหลับนะครับนี่ไม่ใช่ น้องเล่นนะครับจะหลับจริงๆนะครับ เพราะว่าตื่นนะครับตื่นตรงพ่อควานยืนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปกินนมนะครับแล้วก็ เรียกให้มานะครับเขาไม่มา <laughs> ไปนอนเล่นเฉยเลยนะครับ <coughs> โอ้ สุดยอดเลยครับน้องปานฝันของเรา หลับหรือเปล่าเนาะนี่ คนสวยของเรา <laughs> โอ้ย หาที่นุ่มด้วยนะครับที่เศษหญ้านะครับตรงนั้นจะมีเศษหญ้าอยู่ข้างหน้า โอ้หาที่นุ่มด้วยนะครับรู้เรื่องนะครับรู้เรื่องเลยนะครับ แม่ของเขาก็โยกอยู่ ดูตานะครับตาจะหลับจริงๆนะครับจะหลับจริงๆวันนี้จะแปลกมากนะครับเพราะว่าทุกที่นะครับ กินนมแล้วก็จะนอนที่เดิมนะครับจะนอนที่เดิมนะครับแต่วันนี้เรียกไม่ไปนะครับมานอนอยู่กับแม่เฉยเลย โอ้ โน โอ้ <laughs> ปานฝันของเรา วันนี้นะครับยังไม่ได้นะครับปรับพื้นที่เนาะนะครับ เพราะว่านะครับ พ่อควานนะครับก็จะให้ทำนะครับ คอกนะครับคอกทำให้เสร็จนะครับแล้วก็จะ ทำให้เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะทำ หลังจากที่ ทำคอกเหล็กเสร็จนะครับก็จะทำให้ ดูไม่ต้องย้ายอีกนะครับก็ทำให้ดู <coughs> ทำคอกเหล็กเสร็จแล้วก็จะทำ ทำอ่างนะครับ ให้อยู่ตรงนั้นนะครับ โดยไม่ต้องย้ายอีกนะครับ เพราะว่าจะทำข้างในไม่ได้นะครับ ทุกทีพ่อควานนะครับ ที่ว่าจะปรับดินนะครับ แล้วก็จะ เอาอ่างอยู่ข้างในนะครับ แต่กลัวกลางคืนนะครับ กลัวกลางคืนน้องเข้าไปนะครับ เวลาพ่อควานนะครับ ไม่ได้เปิดน้ำออกนะครับเนาะ ถ้าอยู่ข้างนอกนะครับพ่อควานนะครับ ก็จะเปิดน้ำให้มันเต็มนะครับ แล้วก็จะ เวลาร้อนนะครับ ก็จะเปิดประตูนะครับ ให้น้องออกไปอาบนะครับ อาบเสร็จแล้วก็ให้น้องเข้ามานะครับ อาบแบบนี้ยังง่ายกว่านะครับ ดีกว่าเอาไว้ข้างนอกดีกว่าเอาไว้ข้างในนะครับ ก็เลยนะครับได้ปรึกษานะครับกับ ช่างนะครับว่า ให้น้องให้ช่างนะครับทำให้คอกเสร็จนะครับ แล้วก็ค่อย <coughs> ปรับพื้นที่นะครับ ค่อยทำ ตรงอาบน้ำนะครับ อยู่ข้างนอกนะครับ อยู่ตรงบริเวณนะครับที่ พ่อควานนะครับ จะให้ช่างทำให้เนาะนะครับ ก็จะให้ช่างทำให้นะครับ ตรง ข้างหน้าประตูนะครับ คอกเหล็กเลยนะครับ โอ้หลับจริงนะครับผมแม่แม่ FC น้องหลับจริง โอ้ วันนี้รู้สึกแปลก <laughs> ทุกทีไม่มีนะครับ วันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับ2 เดือนกว่านะครับ ที่พ่อควานนะครับ ไม่เคยได้เห็นนะครับว่า น้องจะนอนแบบนี้นะครับ เคยเห็นแต่ตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางคืนก็จะนอน แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ น้องแม่ของเขาก็จะยืน โยกอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นอนด้วยกันด้วยนะครับผม แต่กลางวันนะครับยังไม่ได้เจอเลยนะครับ นี่ เป็นวันแรกเลยนะครับ <laughs> เป็นวันแรกเลยโอ้ได้เป็นขวัญตานะครับขวัญตาจริงๆนะครับ ได้บุญได้เป็นบุญวาสนานะครับ ที่ได้เห็น น้องปันฝันได้นอนกลางวันนะครับ กับคุณแม่นะครับ โอ้ดีใจนะครับ ดีใจนะครับพ่อควานดีใจนะครับ ยังไม่เคยเห็นจริง ๆนะครับ พ่อควานยังไม่เคยเห็นจริง ๆ เลยนะครับ แม่หญิงกับน้องปันฝันนอนแบบนี้นะครับ ตอนกลางวันนะครับเฉพาะตอนกลางวันนะครับ กลางคืนได้เห็นนะครับ กลางคืนได้เห็นอยู่นะครับ แล้วก็นอนด้วยกันทั้งสองเชือกนะครับ ก็เคยเห็นนะครับ แต่กลางวันยังไม่เคยเห็นเลยครับผม <laughs> โอ้ ดีใจนะครับ ดีใจนะครับ อยากให้น้องนะครับ นอนแบบนี้บ้างนะครับ ได้เปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> เพราะว่าทุกทีนะครับ ก็จะนอนแบบที่นอนนะครับ ก็จะมี ผ้าห่มนะครับ มาปูที่นอนนะครับ แล้วก็จะ มีหมอนข้างนะครับ มีหมอนข้างให้น้องด้วยนะครับ แล้วก็น้องก็จะนอนนะครับ เรียกมานะครับ แล้วก็จะนอนนะครับ แต่วันนี้ <laughs> เรียกให้ไปนอนไม่นอนนะครับ โอ้ โอ้ สุดยอด สุดยอดนะครับ น้องปานฝันของเรานะครับ โอ้ อยากหาภาพแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ เพิ่งเห็นนะครับ <laughs> โอ้ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ น้องปานฝันนะครับ ที่ให้พ่อได้เห็นนะครับ โอ้ พ่ออยากเห็นนะครับ แบบนี้ตอนกลางวันนะครับ โอ้ เจอแล้วนะครับนี่ <laughs> ก็คลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนเนาะนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปนะครับของแม่หญิงนะครับกับน้องปานฝันนะครับ แล้วก็คุณป้าส้มโอนะครับเนาะนะครับ ผมก็สวัสดีครับ